สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องตลกให้ฟังครับ เรื่องตลกมีอยู่ว่า มื้อนี้แบงค์ไปคำชะโนด <laughs> ไปคำชะโนด จอดรถปั๊บ จอดรถแล้วก็กำลังสิย่างไปลงทะเบียน เห็นอั่น บ่ได้ทันสังเกตดอก ก็เลยอั่นมีแผงลอตเตอรี่อยู่สองสามเจ้านี่ล่ะ ย่างไป ย่างผ่านไปแล้ว ย่างผ่านไปแล้วนะครับ เจ้าของร้านลอตเตอรี่ก็เลยทัก หนู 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 มานี่ ว่าซั่นว่า มานี่ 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 โอ้โห ขนลุกเลย ว่าซั่น มันว่า แนวเพิ่นจะขายลอตเตอรี่เนาะ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ขนลุกเลย นี่หนูเป็นลูกหลานปู่นะเนี่ย ว่าซั่น เป็นลูกหลานปู่วะเนี่ย ว่าซั่น เนี่ย งวดที่แล้วเนี่ย พี่ทักคนนั้นคนนี้ พี่ทักไปเนี่ย เขาถูก 30 ล้าน เอา บัดนี้เพิ่นก็เลยโชว์ทองเพิ่น เนี่ย เขาซื้อทองมาให้พี่บาทหนึ่งเนี่ย เขาถืกเลข เขาซื้อทองมาให้บาทหนึ่ง เขาก็เลยว่า หนูเนี่ยมีบุญนะเนี่ย หนูมีบุญนะเนี่ย ที่ปู่เอ็นดู ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า อุ้ย ขนลุกเลย ว่าซั่น ผมก็เบิ่งลาวอยู่ ลาวขนลุกหม่องใด <laughs> เพิ่นก็ว่า อุ้ย เนี่ย พี่ขนลุกเลย ว่าซั่น ดูดิ ดูดิ ขนลุกเลย ว่าซั่น หลานปู่เดินมาบารมีเยอะจริงๆ มันว่า เพิ่นก็ย่วงผมไปละ บัดนี้ก็เลยเอาลอตเตอรี่มา <laughs> เพิ่นก็เลยเอาลอตเตอรี่มา ชุดละห้าใบ สามชุด เลข 22 เลขหลัง 22 ก็เลยเอามาให้จับ มันมีสามชุด ก็เลยเอาเลือกเอา ว่าซั่นว่า นี่เป็นอันลอตเตอรี่จากขันน้ำมนต์ ว่าซั่น เบิ่งดูพี่น้อง ขันน้ำมนต์หม่องใดคือบ่เปียก ผมก็เบิ่งอยู่ เพิ่นก็อีกเว้าอีกเด้ พูดแล้วขนลุกเลย ว่าซั่น พูดแล้วพี่ขนลุกเลย ผมก็เลยก้มลงไปเบิ่งแขนลาว มันขนลุกหม่องใดวะ ในความที่แบบ เอ้า ทักผมเนาะ มาทักผมจั่งซี้ โอ้ พ่อใหญ่นี่คือสิอยากขายลอตเตอรี่คักเนาะ ในใจคิดเด้ ก็เลยคิดไปหั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยจับได้อันนี้ว่า ชุดละห้าใบ 30 ล้าน ลาวก็เลยว่า ถ้าถูก 30 ล้านเนี่ย พี่ขอทอง 5 บาทนะ ว่าซั่น เพราะว่าคนที่แล้วถูกไป 6 ล้าน เขามาแก้บนแก้นั้นแก้นี้ แล้วก็เอาทองให้พี่บาทหนึ่ง ว่าซั่น ลาวก็เลยว่าของหนูอะ 30 ล้าน ถ้าถูกมา ต้องมาบนเจ้าที่เจ้าทาง ต้องมาบนปู่นะ แล้วก็ซื้อทองให้พี่เหมือนที่เขาให้นะ พี่ขอบาทเดียว ว่าซั่น ผมก็เลยในใจก็คิดอยู่เด้ ป๊าดว่า คันผมถืก 30 ล้านอีหลีนี่ กูคือสิให้ บ่ให้มึงบาทเดียวคัก จั่งใดกูก็ให้มึง 5 บาทนะคัก เลยในใจก็คิดเด้ คิด เจ้าบ่ได้ดอกบาทเดียวดิ ข้อยสิให้เจ้า 5 บาทนะคักพุ้นล่ะ ลาวเว้า เว้าไปเว้ามา ผมก็หยิบมาชุดหนึ่ง ชุดนี้ได้เลขอิหยังนี่แหละ 722 นี่ล่ะ 722 ก็เลยชุดละห้าใบ ก็เลยถามราคา อัน มันจักบาทล่ะครับนี่ ชุดนี้มัน 900 ว่าซั่นว่า ในใจผมก็ โอ้ ผมก็บ่ได้ฮู้เนาะ ผมก็ลืมนะครับ บ่ได้คิดว่าห้าใบ 900 ปกติมันชุดละ ปกติซื้ออีหลีมันก็ชุดละ 500 600 ครับ เต็มที่ก็ 600 ก็บ่ได้คิดนะว่ามันจะชุดละ 900 ก็เลยโอนเงินนั่นล่ะ ก็จับมาแล้วก็ฟ้าวโอนเงินเนาะ แนวสิฟ้าวไปลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปไหว้ปู่ <laughs> ก็เลยโอนไป 900 ลาวก็ยังเว้าอีกเด้ว่า โอ้ย ว่าซั่น หนูเนี่ย ปู่เอ็นดูหนูนะเนี่ย หนูเป็นหลานปู่นะเนี่ย หลานปู่มาเกิดนะเนี่ย บุญเยอะ ว่าซั่นว่า เนี่ย พูดแล้วพี่ก็ขนลุกอีก ผมก็เลยเบิ่งอีก เอ้า ลาวขนลุกหม่องใด อันนี้ขนลุกหม่องใด <laughs> แล้วก็เลยจับได้ใบนี้ล่ะ ก็เลยย่างมาเรื่อยๆ ก็เลยย่างลงทะเบียนแล้วก็เลยคิด เอ๊ะ ชุดห้าใบนี่มันเป็นหยังคือ 900 ก็เลยไปหารเบิ่ง เอา 900 หารห้า เอ๊ะ มึงนี่ลอตเตอรี่ใบละ 180 บาท ใบละ ก็เลย เอ้า คันถืกอีหลี ข้อยบ่ให้เจ้าดอกทองบาทหนึ่ง ข้อยสิให้เจ้า 5 บาทพุ้นละ บ่ได้ว่า ก็เลยว่าจั่งซี้ คิดในใจ นี่แหละครับ เรื่องตลกของอันคนรถ มันเป็นเคล็ดลับของการขายของเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่ได้ซีเรียสดอก ก็มันเป็นเรื่องตลกไปครับ เป็นว่า ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นตั๋วขายหยังดอก มันตลกไหมครับ ผมก็คิดมานำทางอยู่เด้ โอ้ พ่อใหญ่นี่ เคล็ดลับขายลอตเตอรี่เจ้า แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งบัดนี้ ผมกำลังสิย่างออกจากร้าน มันจะมีร้านข้างๆ ลาว อาจจะเป็นเมียลาวดอก มีคนย่างลูกค้านี่ล่ะ คนจะมาไหว้ปู่นี่ล่ะ ย่างนำผมมาอีก เพิ่นก็เลยย่างมา เมียเพิ่นเอิ้น พี่คะ ว่าซั่น พี่ โอ้โห หนูขนลุกเลย ว่าซั่น เนี่ย ปู่เอ็นดูพี่เนี่ย เว้าคือกันเป๊ะ พี่น้อง เบิ่งดู <laughs> เว้าคือกันเป๊ะเลย ว่าซั่นว่า ลูกหลานปู่อีกแล้ว ขนลุกอีกแล้ว เอา นี่แหละครับ มันเป็นกลยุทธ์ของการขายลอตเตอรี่เพิ่น ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังดอก เอาเรื่องตลกมาเว้าให้ฟัง เอา 722 ครับผม ซื้อตามก็ได้ ตามก็ตาม บ่ตามก็แล้วแต่ครับ แต่ก็ตามเลยครับ เลข 22 แล้วก็แบ่งเข้าไปในต้นเดื่อบ่ แม่นบ่ เออ ต้นเดื่อเนาะ ต้นเดื่อยักษ์อยู่ในอันคำชะโนดล่ะครับ ได้เลข 455 งวดวันที่ 1 มิถุนายนนี่แหละครับ 22 กับ 55 ครับผม มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องตลกส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ